แดนเซอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะจ๊ะฮันแน่อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่าตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังอยู่ ตอนนี้อยากสิบอกว่าน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเต้นของน้องแล้ว แล้วก็มีหลายๆคนที่ยังบ่ฮู้ว่าน้องเฮ็ดหยัง เดี๋ยวแอดสิพาไปเบิ่งตัวจริงตัวเป็นๆเลยว่าน้องเฮ็ดหยังอยู่ น้องนั่งน้องนอนน้องยืนน้องขี้น้องเยี่ยวน้องกิน <laughs> กะว่ากันไปเนาะจ้าขำๆเนาะ ไม่ซีเรียสนะจ๊ะ อย่าซีเรียสเด้อจ้า ชีวิตของเราเนาะ มันสั้น อายุของเรามันสั้น เราต้องจอยๆนะจ๊ะ
เหมือนเอาตะปูมาตีเล็บเลยพูดแบบเนี้ย
เหมือนโดนเหยียบเล็บขบไงไม่รู้อ่ะ
นี่จ้า วันนี้ก็ใสๆเนาะ วันนี้ก็ไหว้พระ ที่จริงแล้วก็ไหว้พระตั้งแต่เมื่อวาน เพราะแต่เมื่อวานนี้พ่อโจลาวไลฟ์สดเคลียร์ประเด็นดราม่าหลายอย่างหลายแนว ก็เลยเฮ็ดให้เวลามันล่าช้าเราก็เลยเลื่อนมาเป็นมื้อนี้
แม่อย่าเป่าโหลดเร็วไหลถามมูแน่โอ้ ย
เปลี่ยนมาเป็นมื้อนี้ทุกคนก็ต้องใส่เสื้อสีขาวเพื่อที่จะมาไหว้พระ
มูเขาท่านไทยหอดแปดนาทีอยู่จากวางเอาดอก
ถ้าผู้ใดบ่ใส่เสื้อสีขาวมาไหว้พระก็สิโดนหักเงิน ถ้าบ่อยากหักเงินก็ต้องใส่เสื้อสีขาวมานะจ๊ะ
หนีมาแล้วก็ยังมาปล่อยอยู่เนอพี่บ้า ปล่อยจะพี่บ้า
เพราะว่ามันเป็นเสื้อสาวน้อยเพชรบ้านแพง เราก็จะเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นหมู่น่ะ เป็นหมู่เป็นพวกนะ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะ
อามาเดียวเมื่อยบ่ ภาคหลายหน้ามาเดียวแต่เป็นแฟนตำรวจเขาใส่กางเกงใส่เสื้อคือตำรวจ
เนี่ย โอ้ยเราบอกหันว่าอันนั้นแฟนห้องไปเกียนฐานหมดเลยว่าว่าแฟนตำรวจเลย
เออไปเกณฑ์ทหารเกณฑ์ตำรวจ
มื้อคืนนี่ขับรถ
บ้าเหรอ
ขับรถไก่เขาจับมือเขาชวนเขาขึ้นรถ
เออ
ตำรวจเหรอ
เออ เขามาจับมือเรา
หักหลาย
เรามันน่ารัก
อยากบายเขาก็บอกแน่ อยากสู้คิงเขาก็ว่าแน่
เออ
สู้คิงเขาเจ้าพอใจมีแห้ง
เออสำเนียงเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไอ้สัญญาณมันมีแล้ว
เอาเฝ้าไปใส่เดี๋ยวให้อีลาให้อีลาเฝ้าอีกก่อนแน่จังหน่อย
ให้เผยอีกคนนึงเป็นยัง
ขออนุญาต
เอ้ยอีกจังหน่อยหนึ่งนาที
เอียง
พอได้สู้คิงเขาพอได้มีแห้งขับรถ
หนึ่งนาที นะ
แล้วก็เอาไปนอนฝัน
เอ
เออ
แล้วก็มาตีเป็นเลข
อ
เออ
แล้วก็เบิดน้ำเหล
เออ
เออ
แล้วก็ซื้อเลขมาถูก
เออ โอ้ยบาเสียมันไล่ให้มือหนึ่งสามพันบ่เห็นดอกอารมณ์บ่ดีหรอก
เฮ็ดแน่แน่แน่
เอาแล้วเฮ็ดเขาภาษาหลับเคยค่ะคนนี้เด้
เออ
เออ
เผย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 อีลาเผย
แต่ยานแต่ว่า
เออเผยเลยเผยเลยว่า
เผยเผยเผย
แต่ยานแต่
เผยเลยว่าลุงกันใช้อิหยังก่อ เรามักพาอันบ่
บอบอแมน
เอาสิ
เน่นเน่น
โอนมักเน่นโอ้
เอาพ่อ
บรรยากาศเอื้อนข่อยในเปียง ชอบผู้ชายในเครื่องแบบ
พระนะของเจ้า
ฮะ
พระของเจ้า
เอาตี
ล่าล่าสุดล่ามไปหาพาหาเจ้าแล้วบัดนี้จากตำรวจ
ว่าบาปที่อยู่จังไหนฮะ
เออเฮ็ดจังใดได้
เอ๊ะจะมาติดเรื่อง
อุ้ยรูปนะ
อันนี้มันเป็น
ใช่เบิ่งรูป
เขาเอิ้นหยัง
เดี๋ยวเสน่ห์ครับ
เขาเอิ้นบักม่วงหรือแอปเปิลแล้วพี่เปา
มะม่วงครับ
มะม่วงแอปเปิลใช่ไหม
แม่มะม่วงแอปเปิล
ปากแตงโมอ่ะ
บักโมบักโคบักแตง
นี่สวยไหม
โอ้จินตลา
อุ้งอิงกินเปียกเด้ออาจจะกินนวล
เออ
ขอบคุณค่ะ
ชอบ
ถ่ายรูปไปเพิ่นจะเพิ่นจะ
แตงโมแตงโมแตงโม
ได้สด
ครับ
คนถ่ายงามไง
อันนี้จะถ่ายลงช็อตนะคะ
โอ้ยอิจฉาคนจะมีมาลัยเงินล้านเด้
อุ้ยดู
ผู้ใดที่เฮ็ดแอดเบลแท้
จะมีลูกขึ้นเหม็นเหม็น
อันนี้เอาลงเพจใช่ไหมพี่หมอน
พี่บีจะเอาไปลงเสื้อยืด
เป็นบ่เป็นแต่หัวยังบ่อยู่ไกลเนาะ
โอ้ยหัวน่ะก็ไม่เก็บ
ทรงนี้
เอาโดดตัว
บอ
หัวเราอยู่ไก่
ในรถเรายังบ่อยู่
โอ้ยเดี๋ยวรถเราไปอยู่ไก่เลยกินเพื่อน
เดี๋ยว
อ่าแตงโมกับมีหอดลายเส้นอุ้งอิงตีนี่
ไปถามเนี่ยผู้ใดถอดไปแห่ง
อ๋อเตี๋ยวคือลายมือคือกันแท้
กินไปแห่งเป็น
ของอิงเอาอ้างจะอ้วนๆเนี่ย
ใช่ มันอย่างงี้มันคล้ายๆกัน
ถ้าคุณจะกวนกัน
เป็น
อ๋อนอนคนมาหลายหรือยังจ๊ะ
กำลัง
หลายแล้วเขาจะว่าปู
กำลังไปหาหยอกผู้เฒ่าอยู่ข้างหน้า
แม่น
เอาโทรศัพท์มาให้ยัง
เอาเอาไว้
นนท์สวัสดีครับ
หาอยากได้อย่างในรถดีครับ
ตบเลยนะจักบาท
พระรักษามหานิยม
ใช่คลิปไปกัน
ดมบ่
มาแล้วครับมื้อนี้ไปเช็คเช้า
เฮ็ดอีหยังก็เป็นตาหักเนาะคู่หมอนนี่
นี่นี่นี่มาหาย่องกันเองอยู่นี่
เอาเอาคันเอาบอกความจริงไปกับอันนี้อีกเลยเนาะ
งาน
คู่หมอนเนาะ
เออพี่มี
เอ้ย
โอกาสยัง
ใส่หัวเลยเวลาใส่หัวเลย
สำหรับคลิปนี้
นั่งดนบ่ได้เด้
พี่น้องไปซ้ำนี่ครับพี่น้องครับผมมีอย่างไรครับ
จัดการแล้วมีเออ
ครับ
พี่มอนจะไปร้านเนี่ยครัวหลังบ้าน
เดี๋ยวเราถ่ายคลิป
ที่เหลือ
สวัสดีครับแสดงความยินดีกับน้องเบียร์
ไปบ่อยสอนมาใส่น้ำ
โอ้ยคนยางขาดเลย
ยางแตก
คันเนี้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
วันหยุดเนาะอยู่ว่าได้บ้านได้เงินอยู่แล้ว
จะกินก๋วยเตี๋ยวจะกินเส้นมาม่าใช่ไหม
ไปโน่แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
พ่อจัวมาไป
มาเด้อจ้า
พ่อจัวอยู่ใส่ครับ
ไปอยู่หน้าเวทีครับ หยอกอ่าหยอกผู้เฒ่าอยู่หน้าเวที
เดี๋ยวผู้เฒ่าหน้าเวที
คืนนี้มาม่วนนำกันหลายๆเด้อครับ พร้อมที่ที่พร้อมที่สิทำการแสดงมอบความสุขให้พ่อแม่ทุกคนแล้วนะครับ นี่ สุดขนสุดหัวกระบะของเราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหัวอัปสราก่อน น้องอุ๋งอิ๋งกะไปกินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวน้องมาแล้วยังสิไปถ่ายน้องอีกเนาะ นี่ อัปสราสวยๆเนาะ แม่สวัสดีจ้า
เจ๊ตาสวัสดี
<coughs> พี่แองจี้ก็เดินทางมาแล้ว
สวัสดีครับไอ้สวัสดีเจ๊ตาจ้าเจ๊ตาไอเอ็กจีสวัสดีน้องวันนะครับ
พ่อสวัสดีจ้า
สวัสดีน้องวันนะครับน้องวันราศีเออราศีจ้า
<laughs>
ราศีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันเดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว
นี่ก็พ่อโจของเฮาได้ยินข่าวว่าคนมาหน้าเวทีหลายแล้วเด้อทุกคน แต่เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนว่าหลายบ่ แต่ก็ยังบ่หลายดอกเพราะว่ายังทุ่มเพิ่งทุ่มทุ่มกว่าๆเอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยว่าสิมีคนบ่อยู่ไสคน
โอ้ให้คนออกข้างนอกให้คนออกข้างนอกแล้ว
อ๋อ เขาที่แรกอะคิดว่ามีคนมาเบิ่งก็บ่มีคน เพราะว่าเจ้าหน้าที่สั่งให้คนออกนอกเพื่อที่สิเก็บบัตรขายจำหน่ายบัตรเพื่อที่เข้าสู่ประตูเนาะ เอาไว้จบเอาไว้จบเพียงเท่านี้กันเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งอีก ว่าต้องรอลุ้นว่าแอดจะพาทุกคนไปเบิ่งหยังเนาะก็ต้องรอลุ้นกัน บ๊ายบาย